สูตรพร้อมดื่มชาเขียวตรามือมาแล้วนะครับผมสูตรนี้พี่บิ๊กทดลองมาหลายสูตรเลยนะครับจนได้สูตรที่ลงตัวนะครับผมบอกเลยครับว่าอร่อยหอมมันกลมกล่อมไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับ
ต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะครับ จากนั้นตวงเอาน้ำร้อน 1,100 กรัมครับผม
ใส่ใบชาเขียวตรามือลงไป 50 กรัมครับผม คนให้ใบชาอมน้ำพักไว้ 5 นาที และใครที่อยากได้ชาตรามือสูตรพร้อมดื่มนะครับ พิมพ์บอกพี่บิ๊กได้เลยครับผม จากนั้นก็บีบน้ำชาออกมาเลยครับ แล้วก็ชั่งเอาน้ำชา 950 กรัมนะครับ ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไป 100 กรัมครับผม ตามด้วยครีมเทียม 70 กรัมครับ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย นมข้นหวานของคาร์เนชั่น 150 กรัม แล้วก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้ากระป๋องหรือว่าอยู่หน้าถุงนะครับ 120 กรัมครับผม จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลยครับทุกคน เห็นไหมครับว่าสูตรของพี่บิ๊กชงง่ายมากๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งนำมาใช้นะครับ ให้แช่ชาไว้ในตู้เย็นก่อน1คืนค่อยนำมาใช้ครับผม ชายิ่งจะหอมมันกลมกล่อมลงตัวมากเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับทุกคน ลองนำไปทำตามกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พี่บิ๊กการันตีเลยครับสูตรนี้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไว้ดูด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับ อยากได้สูตรอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม